น้องสาวของข้าอยู่ที่ไหน วันนี้ข้าก็จะไปตามหาน้องสาวของข้า ที่พักภาคจากกันมาหลายสิบปีแล้ว
ตามข้ามา
ไปฆ่าปีศาจเหรอ
อือฮะ โอ้ เกิดคนละที่กันแล้วคุณนี่เอ้ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปโบในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ แต่ว่าวันนี้ map ที่น้องอุ้มจะมาเล่นนะคะ วันนี้ก็แบบน้องอยากเล่น map นี้มากนะ ชวนพี่นุ่นเล่น map นี้มาหลายวันแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ใช่
map นี้มันจะเป็นอะไร แต่ว่าในเมืองมันสวยนะ
แต่ว่าเราจะได้เป็นผู้กล้าด้วยค่ะคุณนี่เราต้องไปจัดการผีศาจนะคะคุณนี่ เออแล้วก็ไปเดินไปกดแต่งตัวด้วยนะ มันไม่ชัวร์เข้าใจไหม อ่าเห็นไหมอย่าได้ตัวละครเดียวกับหนูนะของหนูจะเป็นตัวนี้แล้วก็เป็นตัว อย่าแยกตัวละครหนูเอาตัวละครไหนก็ได้เอาผู้ชายก็ดี
ตัวนี้ตัวนี้เป็นผู้หญิงไหม
แต่ ไม่รู้ก็เสียงหนูดิแต่มันจะไม่เห็นหน้านะแค่จะมีลักษณะนี่เท่ๆปะล่ะ
เออเท่อยู่เท่อยู่ เออเท่ดีเท่ดีแล้วมันแล้วมันเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไง
ดูไป นะ
แล้วอุ้มอยู่ไหน
ตอนนี้หนูอยู่นอกแมปหนูกำลังเดินเข้าเมืองอ่ะ
แล้วหน้าตามันเป็นยังไงมันไม่มีหน้าตาเหรอ
มันไม่มีแต่ว่าจะมีชุดสวยๆด้วย
หรอ
เนี่ยกดต่อสู้ก็กดตรงนี้นะกดตรงนี้ไม่ได้กดตรงนี้นี่กดต่อสู้ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดกดตรงนี้มันไม่ค่อยมีถ้าเกิดจะกดบินพี่ต้องกระโดดก่อนนะไม่งั้นถ้าเกิดพี่กดบินปั๊บ มันมีปีกไหมกดเอาใช่ไหม ไม่ต้องตอนพี่ต้องก่อนที่พี่บินเนี่ยพี่ค่อยกระโดดลงมาเลยหนูกำลังถึงเมืองแล้วพี่รอหนูแป๊บนึง
อันนี้เป็นปีกอ๋อรู้แล้ว
พี่หนูเข้าไปในเมือง
อันนี้เป็นน้ำแข็ง อันนี้เป็นดาบเนาะ
เราเป็นผู้กล้าที่ต้องไปจัดการผีศาจค่ะทุกคน
ตอนนี้พี่นุ่นต้องไปตามหาน้องอุ้มก่อนนะ ดูพี่เดินดิ เดินแบบ
นางแบบ
ออนออนแอนมากเลยอะ
ไม่เดินแบบนางแบบไง
นางแบบนางแบบแบบเหรอ
นี่ไงร้านที่มันมีผู้หญิงอยู่อ่ะ สีผมสีดำอ่ะ
ตรงสีแดงๆอะเหรอ
เออ
พี่พอจะเห็นอยู่นะ ข้ามาแล้วน้องสาว น้องสาวของข้าอยู่ที่ไหน วันนี้ข้าก็จะไปตามหาน้องสาวของข้า ที่พักภาคจากกันมาหลายสิบปีแล้ว เอ๊ะว่าแต่ร้านนี้คือร้านอะไรนะ เดี๋ยวข้าจะนัดพบน้องสาวของข้าที่ร้านป้าจิ๋มนี่แหละ ป้า ขอเก๊กฮวยแก้วหนึ่งค่ะ
โอ้ยแกนี่สัตว์ทุกคน มีตั้งใจไหมจ๊ะถ้าเกิดไม่มีตั้งใจมาล้างจานให้ฉันเลยนะ
โอ้ฉันเห็นน้องสาวของฉันแล้วล่ะ กำลังจะเดินมาใช่คนนั้นหรือเปล่านะ ดูเธอสิ เธอเดินมาแล้ว เธอลอยมาเลยอะ สวัสดี เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะท่านพี่ หนูไปออกรบมาหลายที่เลย แล้วก็ชนะหลายศึกเลยค่ะ เพราะว่าหนูนะมีพลังเป็นไฟฟ้าได้ไงล่ะคะท่านพี่
พี่ก็มีเหมือนกันนะ เป็นแบบน้ำแข็งอะ
เอาเหรอของเราก็อยู่คนละฝั่งสีของหนูเป็นไฟฟ้าเลยนะพี่
เป็นไฟหรือเปล่า
ไม่ใช่ อย่ามาเล่นกับไฟ
นี่ไง
ร้อนๆมันไม่ดี
นี่น้องจำได้ไหมนี่เป็นร้านป้าจิ๋มนะเนี่ยเห็นไหม
แล้วป้าจิ๋มไปไหนล่ะคะเนี่ย
แล้วป้าจิ๋มหายไปไหน อุ้ยเราสามารถขายของได้นะ
ถ้าเป็นแม่ค้าไปเดี๋ยวหนูมาเล่นละครเอาใหม่เอาใหม่
เอา เอายังมายังจะมาเริ่มใหม่อีกเหรอ
สวัสดีค่ะป้าจิ๋มขอซื้อของหน่อยจ้า
รับอะไรดีจ๊ะ
อ๋อขอทั้งหมดเพจนี้เลยนะคะพอดีมีตังจ่ายอะค่ะ
อัน อันนี้เป็นเนื้อ เป็นเนื้อช้างนะคะ
เอ้ยงั้นขอสั่งหมดเหมาเลยนะคะพร้อมกับเหล้าด้วยค่ะ
กินแล้วก็จะหน้าตาเหมือนช้างอะค่ะ
โอ้ยไม่กินละ
อ้าวทำไมไม่กินล่ะ
ว่าหน้าตาเหมือนช้างอยากเป็นคนสวย
<laughs> ไงว่าจะไปฆ่าปีศาจอยู่ไหนอะ
อ่ะงั้นไปนอกเมืองกัน ตามข้ามา
ไปฆ่าปีศาจเหรอ
เออ คนที่เป็นพลังน้ำแข็งอุ้มเป็นพลังไฟฟ้านะครับ
หรอ
อืม จะเป็นคนรับประเภทกัน
สามารถฆ่าปีศาจได้
ใช่
ใช่ไหม
แต่ว่าสามารถฆ่าเพื่อนให้กันยังได้เลย
หรอ
เออเฮ้ยอย่าฆ่าหนูนะอย่าฆ่าหนูนะ
ลองสิ
ให้หนูลองกับพวกนี้ได้ปะล่ะ
พี่ลองฆ่าหนูได้ไหม สมมติ มันไม่น่าได้นะ
ได้มันได้เหมือนกันเนี่ยได้เหมือนกันแต่พวกนี้ก็อย่าเด้งดิหนูเด้งเด้ง
พี่ลองฆ่าหนูดีกว่า
ฆ่าคนนี้กันเฮ้ยจะฆ่ากันจะฆ่ากันเออ
พี่ฆ่าอุ้มได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยโคตรมา
อันนี้เป็นร้านน้องจอย สวัสดีน้องจอย พี่ขอซื้อน้องจอยขายอะไรเนี่ย
ขายมะม่วงค่ะ
น้องจอยขายอะไร อ้าว น้องอุ้ม เอาไม่ใช่ อุ้ยตัวละครเหมือนน้องอุ้มเลยอะตกใจหมดนึกว่าน้องตัวเอง อันนี้ร้าน ร้านลุงใหญ่ ร้านลุงใหญ่เหรอวะ คิดชื่อไม่ออกแล้ว
ร้านป้าแต๋ว
ร้านลุงใหญ่ ร้านลุงใหญ่ ก็เขาเป็นลุงไงลุงไง
แล้วเกิดเจอที่ไกลหนูต้องเดินลำบากมาหาวันนี้วันนี้ก็รู้ว่าตัวละครนี้มันเดินสโลว์
อืม เห็นแล้วเนี่ย
มาพี่มากินร้านป้าแต๋วกันเขาเข้าได้ด้วยนะไปเร็วเข้าไป
ไป ฆ่าปีศาจอยู่ไหน
เฮ้ยไปกินร้านป้าแต๋วก่อน ไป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 ฆ่าปีศาจไป หนูจะเข้าร้านนี้ก่อนไหมเราไม่ลองไม่รู้อ่ะหนูเพิ่งเข้าอ่ะ
เออ มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยผู้ชาย
อุ้ยพี่นั่งโต๊ะหน้าเลยจ้านั่งโต๊ะหน้าเลยจ้า
ผู้ชายเหรอ
อุ๊ย
มีผู้ชายล่ะ
กินอะไรดีเราวันเนี้ย
อร่อยอร่อยค่ะ
อะไรอร่อยอร่อยเครื่องดื่มเอาอะไรดี
เออขอถามได้ไหมคะที่ต่อสู้ที่มันมีผีศาจอยู่ตรงไหนเหรอเดินออกไปจากเมืองแล้วก็เดินไปแถวนี้ก็จะเจอพวกผีศาจแล้วก็จัดการพวกมันแค่นั้นแหละพวกเธอก็จะต้องรับเข้าสมัครกิลนักผจญภัยก่อนนะ
อือหือ
อ่าเซ็นแล้วค่ะผู้ที่เซ็นเร็วเซ็นเร็วเซ็นชื่อตัวเอง
อือหืออือหือ
โอเค เราไปกัน
ไปไป
หลังจากนั้นเธอก็ลงไปข้างล่างใช่ไหมล่ะแล้วก็เดินออกไปจากเมืองนี้ก็จะเจอพวกผีศาจ
อุ้ยขึ้นมาข้างบนได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ขอดูซิข้างบนเป็นร้านอะไร
ก็ไม่รู
เอาขึ้นไม่ได้เหรอ
้ ข้างบนอาจจะเป็นเตียงนอนข้างบนนี่เป็นอะไรพวกนี้ว่างเปล่าเฉยๆเลย
เออขึ้นไม่ได้ด้วย
ออกกัน โอ๊ยออกไม่ได้ว่ะ
ออกก็กดที่เดิมแล้วก็ออกมา
กดค้างแล้วไม่ออกเอาได้แล้ว
มาต่อไป
บายตามหนูมาออกเมือง
ออกเมืองออกเมือง
ตามมาตรงนี้
ไหนบอกว่าเคยมาฆ่าปีศาจใช่ไหมเห็นน้องอุ้มบอกแบบนั้นนะ
อุ้มไม่เคยฆ่านะแต่อุ้มรู้จักทางอยู่ว่าอุ้มเคยเล่นสองสามครั้งอยู่เคยไปเจอแล้วก็วิ่งหนีเพราะว่ากลัวป้อม
ลุงตู่ปะเนี่ย
ลุงลุงป้อม
เนาะลุงลุงข้างบ้านลุงข้างบ้านเราก็ชื่อตู่เหมือนกันไง
<laughs> แล้วลุงป้อมมีไหม
ไม่มี
ถ้าเกิดลุงป้อมมีแล้วโดนนั่น
นี่เหรอออกมาตรงนี้เหรอ
ใช่ท่านพี่คะรอน้องด้วย
ทำไมท่านน้องถึงได้เดินช้าแบบนี้เล่า
ท่านก็หยุดสิหยุด
ถ้าข้าหยุดข้าก็ไม่ได้เดินสิอันนี้เจ้าเดินช้าเองทำไมเจ้าลอยมาแบบนั้นล่ะ
งั้นข้าเปลี่ยนตัวละครดีกว่าข้าจะได้เดินเร็ว
ตัวละครของเจ้ามันเดินช้าเพราะว่าเจ้า
ตัวละครของข้ามันวิ่งได้ด้วย
ไป
นี่ข้าลอยเลยท่านท่านข้าเร็วกว่าท่านอีก
ไป เจ้าพาข้าหลงป่าหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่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 
ไหนเจ้าบอกว่าจะพาข้าไปฆ่าสัตว์ประหลาดไงแล้วเจ้ามาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้ข้าจำทางไม่ได้
เจ้ามั่วจริงๆเลย
เจ้าเดินตามข้ามาก่อนตามข้ามา
อยู่ไหนอยู่ไหน
เห็นไหมตรงนั้นที่มันมีพวกของไฟตรงนั้นเห็นไหมตรงนั้นแหละ
มันคืออะไรมันคืออะไร
พวกชาวป่าไง
หรอ
นั่นไงพวกนั้นหัวขาวๆนั่นน่ะสัตว์ประหลาด
ไหนสัตว์ประหลาดของเจ้า
เดินตรงไปสิมันมีสัตว์ประหลาดแล้วก็เดินเข้าไปมันจัดการแล้ว มันมันมันเจ้าเจ้าข้ามันแซ่
ข้ากำลังจะหยิบดาบ
โอ้ยเจ้ามันอ่อนหัด
ข้าไม่รู้ว่าข้าจะฟันอย่างเรียงไร
โอ้
ทำไมเจ้าไม่มาช่วยข้าเล่า
อะ เอ้าข้าออกแมปข้าพังแมปแล้ว
ทำไมเจ้าไม่มาช่วยข้านี่ข้าจัดการเรียบเลยเป็นไงล่ะ
เจ้าเก่งเหมือนกันนะ
เก่งสิ
เอามันเพิ่มอีกแล้วอีดา อ้า แกเฮ้ยเฮ้ยเข้าพี่เหรอ
โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ